แก้วน้ำไหม
อืม
โอเค อ่ะ
Thank you.
เฮ้ยถึงออฟฟิศแล้วเช็คอินหน่อยดีกว่า
ไทยช่วงนี้แกจะโพสต์อะไรเยอะแยะเนี่ย
โหไม่ให้โพสได้ไงอ่ะเนี่ยนะฉันสั่งของออนไลน์ไปนะให้มาส่งที่บ้าน ไม่มาทีมาช้ามากเลยช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านอยู่ ไม่ไหวแล้วแบบฉันไม่ไหวอ่ะขอลงโซเชียลหน่อยเถอะ
แต่ช่วงนี้ฉันก็โพสต์เยอะเหมือนกันว่ะแก
แหมไม่บอกไม่รู้เนี่ยไปทะเลมาใช่ไหมล่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
อื้อหือฉันเล่นเช็คอินสถานที่ซะขนาดนั้นเกาะพีพีใช่ไหม
อืม
อืมสวยเชียร์เนี่ยลงรูปด้วยเออว่าเดี๋ยวฉันจะไปบ้าง
เฮ้ยไกด์ฉันเป็นไรไม่รู้ว่า login เข้าอีเมลไม่ได้อ่ะดูให้หน่อยดิ
เอา ไหนไหนไหน เออเอ้าติด PIN เครื่องอ่ะขอ PIN เครื่องหน่อยดิ
1
หนึ่ง
3
สาม
4
สี่
9
เก้า
7
เจ็ด
พออย่าพึ่ง การแชร์มากเกินไปเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์สถานะ การแชร์สถานที่ทำงาน หรือการแชร์ที่อยู่ที่บ้าน ถ้าเราถูกขโมย password ไปโดยที่เราไม่รู้ตัว โจรไซเบอร์สามารถนำข้อมูลทั้งหมดนี้มาประกอบกัน เพื่อโจมตีเข้าระบบขององค์กรของเรา เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่า เราจะสามารถเข้าใจได้อย่างไรว่าโจรไซเบอร์มีวิธีการเจาะระบบขององค์กรเราอย่างไร และเรียนรู้วิธีการที่จะป้องกันกันค่ะ
Password Attack นะคะก็จะมีด้วยกัน 2 แบบนะคะ 1 เลยก็คือ Password Spray แล้วก็ Password Replay นะคะ ในส่วนของ Password Spray เนี่ยก็คือเป็นการที่แฮกเกอร์เนี่ยจะใช้ username สุ่มเอานะคะทำการล็อกอินในระบบทีละ user account นะคะ โดยการที่เดา password เนี่ยที่อาจจะแบบทุกคนตั้งกันง่ายๆนะคะ อย่างเช่น password 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ โดยที่พอเขาสามารถล็อกอินได้ใน 1 ระบบแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถใช้ social engineering tactics ต่างๆนะคะ ในการที่จะ ขโมยข้อมูลของทางบุคคลอื่นในองค์กรได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็สุ่มเสี่ยงค่อนข้างมากนะคะ แบบที่ 2 ก็คือ password replay นะคะ ตามชื่อเลย นั่นหมายความว่าเขาจะนำ password ของระบบหนึ่งเนี่ยไปลองล็อกอินอีกระบบหนึ่งนะคะ โดยใช้ password เดียวกัน อันนี้ก็จะเกิดในกรณีที่อย่างเช่นเราทุกคนรู้กันดีนะคะ เราอาจจะใช้ password เดียวกันเข้าระบบทั้ง personal ส่วนตัวนะคะ social network ของเราต่างๆนะคะ รวมถึงระบบขององค์กรในที่ทำงานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถใช้ password เดียวกันเนี่ยเข้าหลาย ๆ ระบบของเราได้ค่ะ
นะครับทีนี้เราเห็นแล้วเนาะว่าการ attack หรือการ steal password ของแฮกเกอร์เนี่ยมีด้วยทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับทีนี้เรามาดูกันว่า tips ในการป้องกันนะครับเหตุการณ์เหล่านี้สามารถทำไงได้บ้างนะครับ1คือการใช้ password เรานะครับไม่ควรใช้ password ที่ซ้ำกันระหว่างแต่ละแพลตฟอร์มหรือแต่ละระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับเรื่องของตัวอีเมลส่วนตัวหรืออีเมลทำงานเนี่ยไม่ควรเป็นอีเมลเดียวกัน เพราะว่าถ้าแฮกเกอร์รู้ password เรานะครับเขาสามารถเข้าได้ทุกระบบเลยนี่คือความเสี่ยงแน่ๆนะครับข้อที่ 2 คือพอเรามี password นะครับเราไม่ควรบอกใครทั้งคนที่ไว้ใจ และโดยเฉพาะคนที่ไว้ใจนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเราไม่ควรบอกใครทั้งนั้นจำอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็จำให้ได้ 3 คือเรื่องของเวลาบางทีเราอาจจะสังเกตอีเมลนะครับจะมีเมลที่อยู่วันดีคืนดีก็มีเด้งมาว่าแอดมินนะครับหรือทีม IT เนี่ยเขาบอกให้เรามี reset password เนื่องจากเราไม่ได้มีการเปลี่ยนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเช็คดูดีนิดนึงแล้วกันว่าอีเมลเนี่ยเป็น phishing อีเมลแล้วหรือเปล่านะครับบางทีอันนี้ก็เป็นมุกที่แฮกเกอร์ปัจจุบันนิยมใช้กันนะครับในเรื่องที่ 4 เองมาดูกันว่าการตั้ง password ให้มีความแข็งแกร่งนะครับเดาให้มันยากขึ้นเนี่ยบอกประกอบด้วย tips and trick อะไรบ้างนะครับ1คือที่แน่ๆการตั้ง password เนี่ยควรจะเป็น password ที่มีระยะความยาวนะครับอย่างน้อย 8-12 ตัวนะครับเพื่อทำให้การเดาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างยากยิ่งขึ้นนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการตั้ง password เราเองเนี่ยเราไม่ควรใช้อย่างตัวเลขที่เมื่อกี้ทาง พี่มินได้เรียนไปนะตอนต้นคือเราไม่ควรใช้ 1 2 3 4 นะครับอันนี้เป็นอะไรที่มันง่ายเกินไปมากๆหรือบางคนบอกว่าใช้วันเกิดตัวเองใช้บ้านเลขที่ใช้วันเกิดนะครับ
ง่ายเกินไป ทะเบียนรถยนต์อะไรแบบนี้นะคะเดาง่ายได้ง่ายมากเลยค่ะ
ทะเบียนรถยนต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ใช่ครับอันนี้เป็นอะไรที่มันเดาค่อนข้างง่ายนะครับถ้าแฮกเกอร์มีความฉลาดมีการสังเกตนะครับนี่ก็จะเป็นโอกาสหนึ่งที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับหรือว่าจะเป็นการตั้งชื่อโดยเราก็ไม่ควรใช้อะไรที่มันสามารถเป็นคำศัพท์ที่หาได้พจนานุกรมนะครับเช่นpassword secret อะไรเงี้ยเป็นอะไรที่มันค่อนข้าง common ไปหรืออาจจะเป็นใช้คำว่า demo user นะครับอันนี้เป็นอะไรที่ common จนเกินไปและรวมถึงอาจจะมีการผสมผสาน password เรานะครับทั้งตัวเลขตัวอักษรนะครับตัวอักษรแปลกๆเช่น exclamatory อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตกใจ
เครื่องหมายตกใจเครื่องหมายคำถามนะคะและต่างๆ
นะครับ ใช่อันนี้จะทำให้การเดา password เนี่ยมีความแข็งแกร่งและความยุ่งยากมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวแฮกเกอร์เองและในข้อสุดท้ายแล้วนะครับปัจจุบันเทคโนโลยีก็มีการพัฒนามากมายนะครับปัจจุบันก็เราอาจจะมีการนิยมนอกจากการใช้ username password นะครับในการเข้าถึงตัวระบบเองในการยืนยันตัวเองเนี่ยปัจจุบันหลาย ๆ องค์กรเริ่มนิยมใช้เขาเรียกว่าเทคโนโลยีเรียกว่า passwordless นะครับคือนอกจากการใช้ password แล้วเราอาจจะจำเป็นต้องยืนยันตัวตนมากกว่า1ครั้งนะครับอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีปัจจุบันเราอาจจะมีการใช้ fingerprint นะครับในการเข้าถึงระบบเพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนคนนั้นจริง ๆ นะครับ เกิดเหตุว่าแฮกเกอร์ได้ password เราไปนะครับแต่ถ้าเขาไม่สามารถยืนยันตัวตนโดยใบหน้าหรือรอยนิ้วมือเขาก็ยังไม่สามารถเข้าระบบได้ นี่ก็จะเป็น tips and trick เล็กๆ น้อยๆนะครับที่เราสามารถป้องกันตัวเราเองนะครับและรวมถึงองค์กรเราในการที่แฮกเกอร์เนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้นะครับงั้นผมขอฝากทิ้งไว้สั้นๆนะครับการตั้ง password ที่แข็งแรง1คือตั้งให้ยากนะครับ2จำให้ได้
จำให้ได้ด้วยนะคะ
นะครับและ3ไม่ควรแชร์กับใครครับผม